สวัสดีครับ FC ช่องทนายศักรินทร์นะครับ สายนะครับช่วงบ่ายมีศาลแขวงพระนครเหนือนะครับ กำลังเดินทางไป แจ้งวัฒนะนะครับ ศาลแขวงพระนครเหนือตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการนะครับ แจ้งวัฒนะนะครับ ก็ มาทางรามอินทรานะครับ ตัดเข้าไป ถนนแจ้งวัฒนะ ถ้ารถไม่ติดวิ่งครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะครับ FC แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะเกินชั่วโมงถ้าจะเป็นแบบนี้นะครับรถติดนะครับ ก็ตั้ง กับประมาณการไว้ว่าไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับในการเดินทางเพราะว่ามีศาล บ่ายโมงครึ่ง ออกจากบ้านประมาณเที่ยง <coughs> เที่ยง ประมาณบ่ายโมงก็ถึงศาลนะครับ ถ้าตามสเกจดูนะตามกำหนดการที่ วางไว้นะครับ แต่ถ้าเลทก็จะ บ่ายโมงครึ่งก็พอดีนะครับ เพราะศาลนัด บ่ายโมงครึ่ง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรในกรุงเทพเนาะเอาแน่นอนไม่ได้นะครับวัน เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ไม่ติดนะครับอยู่ที่การจราจรนะครับผู้คนใช้ถนน หรือ ช่องทางต่างๆเกิด อุบัติเหตุหรือปิดการจราจรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ FC เนี่ยเรามาถึงถนน เลียบด่วนรามอินทรามีรถ มีขายขนมขายหงด้วยครับนี่ รถซาเล้งนะน่ารักนะ อาชีพสุจริตนะครับในกรุงเทพก็มีแม่ค้าหาบเร่ขายของ ตลาดนัดอะไรต่างๆนานาเมื่อวานแอดซื้อทุเรียนประมาณ500กว่าบาทนะครับ โอ้ กินคนเดียวเลยนะครับทุเรียนปีนี้แอด กินเนี้ยร่วมๆหลายพันแล้วนะครับ ซื้อครั้งละ500ครั้งละ800นะครับซื้อหลายครั้งนะครับสนับสนุนพ่อค้านะครับ ที่เขาทำอาชีพนะครับค้าขาย ก็ เย็นนี้ก็ ระทึกใจอีกแล้วนะครับต้องกลับมาเชียร์ แบดมินตันให้ได้เหรียญทองในประวัติศาสตร์เลยนะครับ เหรียญเงินก็นับว่าประวัติศาสตร์แล้วยิ่งเหรียญทองก็ยิ่งทวีคูณความ เป็นประวัติศาสตร์อีกนะครับในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่า ยังไม่เคยได้ เหรียญรางวัลใดๆเลยนะครับในกีฬาประเภทนี้นะครับ ตั้งแต่มีการแข่ง ที่โอลิมปิก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีนะครับ FC ก็จะมีที่ได้เหรียญ ประจำก็มวยนะครับเทควันโดยกน้ำหนักประมาณนี้นะครับ นอกนั้นยังไม่เคยได้เหรียญนะครับก็ นับว่า เป็นน่า ตื่นเต้นภาคภูมิใจนะครับแทนชาวไทยวันนี้เมื่อวานก็ปราบ นักกีฬาแบดมินตันชาวมาเลเซียดับฝันชาวมาเลไปแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ดับฝันจีนแผ่นดินใหญ่ทั้ง 1,400 ล้านคนไปแล้วนะครับกับปราบมือหนึ่ง โอ้แน่นอนไม่ได้นะครับ อยู่ที่ความนิ่งนะครับ ว่าประสบการณ์อะไรก็พอๆกันหมดเลยนะครับ ถ้าเข้ามารอบชิงแล้วนะครับ ว่าเจอหน้าไหนก็ได้ทั้งนั้นแต่ว่าขึ้นอยู่กับใครจะกุมสถานการณ์ไว้ได้ ใครจะเรียกว่าคลายความกดดันแล้วเล่นอย่างมีระบบมีสไตล์ก็อาจจะพลิกชนะได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดเห็นวิวเคยชนะนะครับ นักแบดชาวเดนมาร์กมาแล้วนะครับ ในการแข่งขันเมื่อปลายปี 2023 เมื่อปีที่แล้วครับ ก็หวังว่าจะพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ประเทศไทยนะครับแอดดีใจนะครับ ไปว่าความก็ตื่นเต้นนะครับ กับการเชียร์กีฬาอยู่นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็มวยอีกนะ เชียร์ให้ชนะนักชกที่อื้อฉาวนะครับ ว่าจะผ่านไปชิงเหรียญทองได้ไหมนะครับ มวยก็สุดตื่นเต้นไม่แพ้แบดมินตันเลยนะครับ FC ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะที่ไปแข่งขันปารีสนะครับ 2024 นะครับโอลิมปิกเกมปีนี้นะครับ ขอให้ได้เหรียญกลับมาเยอะๆนะครับ ยังมีกีฬาความหวังเทควันโดยกน้ำหนักยังไม่เริ่มแข่งเลยนะครับ ถ้าแข่งก็หวังว่าน่าจะมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งติดไม้ติดมือเช่นกันนะครับ โอ้สุดยอดนักกีฬาประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยไม่แพ้ใครในโลกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ FC โอ้โห รถวิ่งไวมากเมื่อกี้มันติดหน้าห้างตรงนั้นจะมีหลายห้างนะ มีห้างโลตัสห้างอะไรเยอะแยะเลยตรงนั้นนะครับ พอเลยแยกตรงเมื่อกี้มามันก็โล่งแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ข้ามสะพานรามอินทราไปก็เข้าถนนรามอินทราแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับในช่วงนี้เนาะเราได้มีกีฬายาดีทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตอีกระลอกหนึ่งนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องทนายศักรินทร์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามเมื่อล่าสุดนะเข้ามา 2-3 ท่านนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ 30 Subscribe แล้ว ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ